ฐานแฟนอะไรก็ตามที่คุณเลือก มันจะต้องมีข้อนี้ นี่คือข้อ 3 นะ ในทุกฐานแฟนที่คุณเลือก โอเค ต้องเป็นกลุ่มบนเท่านั้น
Yes.
top 5% ของประเทศเท่านั้น จบ ฐานแฟนตลาดบนเท่านั้น ตลาดบนเท่ากับ top 5% 5% ของประเทศมีกี่คน ประเทศไทยมี 70 ล้านคน 5% ของประเทศก็ประมาณ 3.5 ล้านคนนะเพราะ 10% ก็คือ 7 ล้าน 5% ก็คือ 3.5 ล้าน 3.5 ล้านนี่เขาต้องใช้เงินมหาศาล คนที่มีเงิน 90% ของประเทศคืออยู่ top 5% หมด คน top 5% คุมเงิน 90% ของประเทศ คุณเรื่องนี้วันนี้สอนแพงสุดๆ คุณจะต้องโฟกัสที่ฐานแฟนกลุ่มนั้นเท่านั้น
เอางี้แล้วกัน ครูลุงจะยกตัวอย่างสิ่งที่แพงที่สุดให้ฟังเอาไหมสิ่งที่อาจารย์บัณฑิตสอน และอาจารย์บัณฑิตได้ลองทำมากับตัวเองแล้วด้วย อันนี้แพงมากนะ นี่ระดับบรมอาจารย์นะเว้ย บรมครูบวกอาจารย์เป็นบรมอาจารย์เข้าใจว่าศัพท์ใหม่มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์บัณฑิตเนี่ยทำคลิปที่ชื่อว่าโชคดีของการเกิดมาจน
ใช่
โชคดีของการเกิดมาจน คลิปนั้นเป็นไวรัลคลิปภายในข้ามคืน ที่โพสต์ลงไป คนลิชถึงคลิปเนี้ย เป็นหลัก10 ล้านอันนี้เรียกว่าไวรัลมากๆนะคะ ข้อดีของการเกิดมาจน แต่ทีนี้ในช่วงนั้นเนื่องจากเป็นไวรัลมากๆแล้วจึงมีฐานแฟนที่เป็นกลุ่มนี้เข้ามาในเพจเยอะมากๆซึ่งมันโอเคแต่ว่าเขาไม่ get มูลค่าของคอร์สที่อาจารย์ขาย
อืม
อย่างเช่นอาจารย์ขายคอร์สราคา 30,000
อืม
35,000 สมมุตินะ เนี่ยคือสิ่งที่อาจารย์บอกแล้วคนก็จะบอกว่าแพงแพงแพง
อืม
ทำไมรวยแล้วทำไมไม่สอนฟรี
อืม
ซึ่งอาจารย์บัณฑิตสอนฟรี มา8 ปี
อืม
คอนเทนต์ของอาจารย์น่าจะเป็นครูที่มีคอนเทนต์เยอะที่สุดในประเทศไทย นะคะระดับโลกนี่คือเราไม่รู้เพราะยังไม่เคยเอาไปวัดเทียบกันแต่ถ้าระดับประเทศนี้มั่นใจว่าเบอร์หนึ่งของการที่ให้คอนเทนต์ฟรีเยอะที่สุดในประเทศไทยน่าจะเป็นอาจารย์ Bundit Ungrangsee เพราะว่าอันนี้ไม่รวมคอนเทนต์ที่เขียนรูปภาพหรืออะไรใดๆนะคอนเทนต์ของอาจารย์มีหลากหลายรูปแบบมากแต่เอาเรียกว่าสอนฟรีจนคนเปลี่ยนชีวิตคาไลฟ์ที่หน้าเพจเนี่ยมหาศาลเป็นแสนคนเต็มไปหมดเลยเวลาอาจารย์ขึ้นโพสต์ทีคนมาเขียนเต็มไปหมดเลยใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ที่อาจารย์บอกไงว่าคนเท่าไหร่นะ 5% ใช่ไหมคะ
อืม
5% คือพวกเราเนี่ยรู้ว่า ถ้าเรากล้าลงทุนกับการเรียนนี่ไม่ใช่เราเสียเงินเว้ยนี่คือการลงทุน
อืม
เก็ตป่ะ แล้วเราจะได้กลับคืนมาไม่รู้จะกี่เท่าถูกปะแต่พอคอนเทนต์มันออกไปแบบว่า มันไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่สำหรับกลุ่มคน 5% ในตอนนั้นเองอาจารย์บอกว่าการที่มีคนเข้ามาเยอะๆแต่ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าที่ใช่เหนื่อยมากเหนื่อยอธิบาย คืออาจารย์ไม่ได้มีปัญหาหรือรังเกียจอะไรกับคนรวยหรือคนที่ไม่มีเงินเพราะพวกเราเคยไม่มีเงินกันมาก่อนทั้งนั้น
เราก็ welcome เขานะเรา welcome เขานะ
เรา welcome ใช่แต่มันเหนื่อยอธิบาย เพราะว่าเวลาที่คอมเมนต์มาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้ววันวันหนึ่งจะมานั่งอธิบายกลับไปนั่งทำคอนเทนต์ช่วยคนไปเลยดีกว่านึกออกปะ คือมันเหนื่อยกับการที่คุณจะสูญเสียเวลาที่จะเอาเวลาไปรับใช้ลูกค้าตัวจริงอะเหนื่อยกับการอธิบาย เก็ตปะ เพราะเราอย่าทำคอนเทนต์ที่ต้องมานั่งอธิบายอีกจบไปเลยเปรี้ยงไปเลย
ใช่ ใช่
ยิงซัดตรงไปเลยจะสอนเรื่องอะไรเรื่องนั้นแล้วอย่าอ้อมค้อม โหนี่แพงมากนะ จะขายคือขายด้วยนะอย่าไปอ้อมโลกนะ
ใช่
อย่าไปแบบว่า อะไรนะ
ต้องไป อะไรไปกด subscribe ก่อนแล้วเดี๋ยวจะต้องไป จะจ่ายเงินก็ต้องไปนั่งโอ้โหแม่งไปใช้อะไรอะแบบ
อาจารย์บัณฑิตชัดเจน
ต้องมีสปอนเซอร์มีอะไรเงี้ย
อาจารย์บัณฑิตชัดเจนคือฟรีคือฟรีขายคือขายเพราะการขายคืออาจารย์ขายให้กับคนที่ลงทุนน่ะ เข้าใจป่ะแล้วไม่มีการลงทุนอะไรที่คุ้มค่าที่สุดเท่ากับการลงทุนให้กับความรู้ ครูลุงนะสอนเรื่องระบบการเก็บเงินแบบ six jar นะก็คือสันดานเศรษฐีอะ six jar ตอนนั้นเองอะครูลุงก็บอกพี่โรจน์เลยว่าแบบจะหยุดช้อปปิ้งหยุดอะไรทุกอย่างแล้วเอาเงินทั้งหมดอะมาลงทุนกับการเรียนกับอาจารย์บัณฑิตคือตอนนั้นเรียนทุกคอร์สเรียนทุก audio book ทุกซีดี ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังทุก audio book ทุกซีดีนะ เธอต้องรู้นะ ไม่ถ้าเราอยากจะมีชีวิตแบบครู อันนี้ครูบอกก่อนแต่ถ้าเราแบบอยากจะมีชีวิตน้อยกว่าครูก็ฟังน้อยกว่าครูได้
อันนี้เขาไม่เข้าใจนะไม่คนสมัยคนที่มาหลังลุงเขาไม่เข้าใจนะว่า คือลุงมาวันนี้ได้แล้วเร็วมากเลยลุงมาแบบเร็วมากเลยเพราะเขาฟังทุกอันแล้วผมไม่ได้แบบว่าเชียร์ของตัวเองสินค้าของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมไปอ่านมาศึกษามาเนี่ยผมเอามาเก็บไว้ในหนังสือเสียงเข้าใจป่ะพวกนี้มันเป็นอะไรที่ ผมไปศึกษาวิจัยมาว่าไอ้ของดีที่สุดอะที่มันเป็นหลักการที่คุณยึดได้เลย แล้วผมก็มาสรุปไว้อยู่ในหนังสือเสียงให้หมดเลยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตเลยว่าลุงเนี่ยมาเร็วมากเลยแล้วลูกศิษย์ที่ผ่านตามลุงมาเนี่ย ก็มีบางคนก็เร็วที่ get บางอย่างใหม่นี่ก็เร็ว
ใช่ ใช่ เร็ว
นิดหน่อยนี่ก็เร็วบางคน get แต่บางคนไม่
มาก <laughs> มาก
get ไงบางคนเขาก็คิดว่าอ๋อต้องออกหน้ากล้องบ่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ข้างหลังไม่มี back คือข้างหลังไม่มีอะไรไม่แน่น foundation หรือว่า foundation เขาเรียกว่าพื้น
โลกภายในแหละเอาจริงๆ ถ้าเอาเป็นภาษาตรงๆเลยก็คือว่า โลกภายในต้องแน่น เก็ตปะเพราะว่าทุกอย่างเริ่มต้นอาจารย์จะสอนว่ามันทุกอย่างมันเริ่มต้นจากโลกภายในจากจิตก่อนโอเคปะ พอถึงตรงนั้นแน่นแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแก่นอะ อย่างอาจารย์บัณฑิตอะ สิ่งที่ครูเรียนหรือฟังจากอาจารย์ใน audio book คุณอย่าดูถูก audio book นะเว้ยเฮ้ย จริงคุณอย่าดูถูก audio book นะเฮ้ยมันเป็นแค่คอร์สเล็กๆ อะไรนะเวลาอาจารย์ขายใช่ป่ะ audio book นั่นโน่นนี่มีเงินแต่ไม่ซื้ออย่างเงี้ยคือคุณดูถูก audio book อาจารย์ไม่ได้นะเพราะว่า ครูลุงบอกตรงๆว่าครูลุงไม่รู้ว่าครูลุงโตจากข้าวเม็ดไหนหรือหมูชิ้นไหนแต่รวมกันแล้วมันทำให้ครูลุง เป็นครูลุงทุกวันนี้แต่ครูลุงรู้เลยว่าวันนี้เราคุยกันมีบทสนทนาอันหนึ่งว่าจำได้ปะที่บอกว่า ครูลุงอะที่ขึ้นมาเร็วมากๆสำเร็จเร็วมากๆแบบเนี้ยเพราะว่าครูลุงอะใช้เสียงอาจารย์บัณฑิต ดับเสียงในหัวตัวเอง ขนลุกนะเว้ยทุกคน
อ๋อ
ตอนนั้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว
กระดิ่งไปเลย
โอ้โหยกแล้วเธอคอยสั่นนะ
สั่นเองเลย
วิลลี่
สั่นเองเลย
เธอสั่นนะเธอแบบ
เอาใหม่อีกอันหนึ่งมาวางไว้ตรงนี้พี่ต้า
ทุกคนจะมีเสียงในหัวของตัวเองถูกเปล่า แล้วเสียงในหัวของเราอ่ะไอ้ little voice เนี่ยมันมักจะแบบดึงเราเว้ย ฉุดรั้งเราอยู่เสมอตลอดเวลาบวกกับเสียงที่เราได้ยินจากโลกข้างนอกจากคนอื่นอีก
ใช่
ที่วันนี้ครูพูดคำว่า collective thought กับอาจารย์บัณฑิตอ่ะคือมันเป็นความคิดของเราบางครั้งที่เราคิดว่าเฮ้ยเป็นความคิดของเราไม่
ใช่
มันมาจากสิ่งที่คุณเสพ
จริง
แล้วสะสม
ใช่
นึกว่ามันเป็นตัวคุณน่ากลัวมาก
จริง จริง
ดังนั้นตอนนั้นที่ครูสร้างตัวขึ้นมาใหม่เลยครูจึงต้องอัดเสียงอาจารย์บัณฑิต ให้ดังกว่าเสียงในหัวตัวเอง ได้ค่ะได้ โอ้โห เฮ้ยรู้สึกดีว่ามีลูกศิษย์มานั่งฟังด้วยบรรยากาศมันได้
นะมันก็สนุกนะ
ใช่
ว่าผมแบบจะเน้นหน่อยหนึ่งว่าพอ คนจะถามว่าเอาแล้วรู้ได้ไงว่าอาจารย์บัณฑิตถูก ใช่ไหมมันต้องมีคนในหัวคิดอย่างนี้คนที่มีตรรกะเยอะๆเขาก็จะคิดอย่างนี้
เอออ่ะ อืม
ซึ่งรับได้ก็จริงๆเขาผมก็เคยตั้งคำถามกับคนอื่นเหมือนกันผมก็คือตั้งคำถามกับพวกแทนโทนี่โรบินเหมือนกันว่าแล้วกูรู้ได้ไงว่ามึงถูก
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่อาจารย์จะเฉลยลุงขอพูดกับก่อนนะเพราะว่าลุงพูดกับลูกศิษย์เสมอ
ใช่ไหม
คุณฟังจากถ้าลูกศิษย์ครูลุงที่หน้าเพจครูลุงก็จำคำนี้ได้ที่ครูลุงบอกว่าเมื่อก่อนอาจารย์บัณฑิตพูดอะไรมามันก็มีนะที่เราสงสัย ที่เราเอ๊ะ เห็นไหมเอ๊ะน่ะทุกคนเป็นหมดเห็นไหมลุงเพิ่งไลฟ์ที่หน้าลูกศิษย์ลุงจะเก็ต แล้วรู้ป่ะอะไรที่ดึงครูกลับมาทุกครั้ง ครูถามบอกว่า วันเนี้ย ฉันสำเร็จมากกว่าเขายัง จบเลย จบเลย
แล้วกระดิ่ง ก็กระดิ่งเลย ว่าถ้าเกิดอยาก
ทุกครั้ง
ไม่วันนี้บรรยากาศแบบวันนี้บรรยากาศแบบ react อะไร reactive <laughs> ได้เลยตบมือกระดิ่งกันเลย
โอ้ ได้ อนุญาต
เออ
อนุญาต อนุญาตในห้องส่งคุณเกตป่ะทุกครั้งที่ครูเอ๊ะอะกับคำสอนของอาจารย์บัณฑิต สิ่งหนึ่งครูถามตัวเองว่าลุง มึงสำเร็จเท่าอาจารย์มึงยัง สำเร็จเท่าคือผลลัพธ์อะเพราะว่ามาวันนี้มาเรียนอะเพื่อจะเอาผลลัพธ์ไง
อืม
จะเอาผลลัพธ์ ไม่ได้จะมาเรียนเพื่อแบบว่าตัวเองถูกหรือมานั่งเถียงหรือมาหาความจริง ความจริงจริงๆไม่มีเข้าใจป่ะมีแต่ผลลัพธ์ที่คุณจะเอา
อืม
ความจริงจริงๆไม่มีคืออะไรสมมติคุณไปดูช่องอื่นที่บอกเฮ้ยมึงจะสำเร็จมึงต้องเหนื่อยมากๆนะเว้ย
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อันนั้นก็เป็นความจริงของช่องนั้น
ถูกต้อง
เก็ตยังความจริงแล้วก็เป็นความจริงของชีวิตเก่าของพวกเราเราต้องเหนื่อยเราต้องต่อสู้ไอ้นั่นมันเป็นคู่แข่งเราทำธุรกิจแบบเดียวกับเรามันเป็นคู่แข่งกูอย่างงี้
อืม
โอ้จ้าใจเย็น ใจเย็นจ้าใจเย็นได้จ้ากระดิ่งรัวมากแม่นะคะ
<laughs>
แต่เห็นไหมอาจารย์บัณฑิตสร้างลูกศิษย์มาไม่เห็นมีใครแข่งกันเลยสักคนเดียว
อืมใช่
โอ้ย
<laughs>
เก็ตยังอ้าว
แล้วทุกคนรวยได้กันหมดเลย
ใช่ นั่นคือความจริงจริงๆไม่มีมีแต่ความจริงของใครของมัน
ใช่จริงถูกต้อง
ดังนั้นเราเลือกแล้วว่าเราจะมาฟังความจริง
ก็กฎแห่งกรรมไงกฎแห่งกรรมไงก็คือใครคิดยังไงก็ได้แบบนั้นนะ
ได้แล้วเราจะมาฟังความจริงจากอาจารย์บัณฑิตแล้วเราจะเอาผลลัพธ์แบบนี้
ถูกต้อง อืม อืม
จบก็เลยบอกตัวเองว่าลุง มึงไม่มีสิทธิ์เถียง ทำอย่างเดียวทำจนรู้ว่ามันจริงแบบที่เขาพูดจริงหรือเปล่ากาลามสูตรของพระพุทธเจ้าอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เถียงเลยเพราะฉะนั้นดังนั้นจึงเป็นคนที่ พอคุยกับตัวเองจบนะคุยกับตัวเองจบแล้วพออาจารย์บัณฑิตสอนอะไรพูดอะไรทุกอย่างมันพรั่งพรูเข้าหัวหมดเลย
อืม
แล้วถ้ามีอะไรที่สงสัยอีก จะมีประโยคนี้เหมือนกับเป็นแบบตัวลั่นไกอะอาจารย์
อืมอืม
บอกตัวเองเลยว่ามีผลลัพธ์เท่าเขายัง เราต้องการผลลัพธ์นะทุกคนมาวันนี้อาจารย์บัณฑิตสอนทุกคอร์สทุกอย่างอาจารย์มุ่งประเด็นไปที่ลูกศิษย์ของอาจารย์ต้องได้ผลลัพธ์
อืมใช่
ไม่สอนขายฝันนะลูกช่องนี้คือต้องได้ผลลัพธ์
ใช่
ถูกไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นนี่เลย
วันนี้นี่เป็นเหตุผลที่คือรถบรรทุกอันหนึ่งที่เสียเงินหมดเยอะเยอะนะคือวงการการศึกษา เพราะมันไม่ได้ผลลัพธ์ไงไม่คือรถบรรทุกอันนั้นพังแล้วก็คือ มีเงินสมัยก่อนมีเงินอยู่ในรถบรรทุกอันนั้นเยอะมากใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็ตอนนี้เห็นบ้านสถานการศึกษาเจ๊งหมดเลย เจ๊งเต็มไม่ใช่หมดอะแต่เยอะมากรวมทั้งสถาบันการศึกษาที่ผมเคยเรียนอยู่แต่ไม่ต้องผมจะไม่เอ่ยชื่อเขาแต่ว่า จะเจ๊งแล้วอะไม่เพราะฉะนั้นมีหลายหลายคณะหลายอะไรก็จะเจ๊งกันเยอะมากเลย
อุ้ยจะพูดเรื่องนี้เรื่องการศึกษาแรงก็คือว่า เหมือนกับว่า ก็จะมีคนที่บอกว่าไปเรียนปริญญาโทไปเรียนปริญญาเอกไปเอาแบบดีกรี
อืม
ไปเอาแบบว่าให้มันมีว่าเราแบบอันนี้นิดนึงอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้มาเอามาขายมาอัพเงินเดือนซึ่งอาจารย์ดีบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเดี๋ยวนี้หยิบกล้องควักกล้องขึ้นมาลูกควักกล้องขึ้นมา
อืม
แล้วรับใช้กลุ่มคนให้ประโยชน์บอกว่าเรา expert เรื่องอะไรเก่งเรื่องอะไร
ใช่
อ่ะอันนั้นน่ะอันนั้นเลยคือ connection ที่คนจะวิ่งมาหาคุณไม่ใช่ไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกแล้วบอกไปหา
อืม ใช่
connection ตรงนั้นหรือว่าเพิ่มดีกรีว่าตัวเองแบบ เจ๋งอย่างนี้แต่ตอนนี้
อืม เก่ามาก
เออใบปริญญามันไม่ใช่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว
ใครพูดเรื่องนี้คือเหมือนคนแก่ ใคร เอาเรื่องนี้ใครแบบว่าเอาปริญญามาอวด มาจากโลกไหนเนี่ยจริงๆเพราะบริษัทสมัยใหม่ไม่เอาแล้วเขาเอาผลลัพธ์อย่างเดียวเขาเอามีทักษะอะไรไหนบอกดิหาเงินได้ไหมหรือทำการตลาด
ใช่
marketing digital marketing เป็นไหม
อืม
เขาไม่มานั่งสนใจหรอกดีกรีอะไรเขาไม่มีสนใจ
เกียรตินิยมตอนนี้แบบเราไม่ได้แข่งกันตรงนั้นแล้ว
ใช่ไม่ต้องมาอวดนะเดี๋ยวคุณระวังนะอย่าไปอวดนะเพราะว่าเดี๋ยว
นะใช่
คุณรู้ป่ะผมออกจากการเรียนด็อกเตอร์เพราะเพื่อนแม่งบอกเพื่อนที่จบด็อกเตอร์นะ ผมได้เรียนฟรีด็อกเตอร์นะเรียนเป็น มหาลัยมิชิแกนนะให้เรียนฟรีแถมตังค์ให้อีก
PhD
ใช่
อื
PhD ด้านดนตรี
ม
conductor
อืม
เพื่อนที่แม่งเรียนอยู่มันบอกว่าขนาดกูมีกูยังต้องแอบแอบเลยเว้ย เพราะกูเอาไปอวดไม่ได้คนมันคิดว่านี่20 ปีที่แล้วนะ
อ๋อ
20 ปีที่แล้วมันบอกว่าขนาดกูมีนะกูเรียนจนจบนะ3 ปี 4 ปีกว่ากูจะจบนะ กูอวดไม่ได้กูยังเก็บมันไว้เลยกูยังไม่บอกว่ากูเป็นด็อกเตอร์เพราะไอ้คนจ้างมันจะมองกูว่ากูแม่งเป็นคนคงแก่เรียนแล้วแม่งเอามากว่าแล้วคนแม่งจะไม่อยากจ้างด้วย
เพราะว่า อารมณ์แบบว่าอารมณ์แม่งว่าเป็นเด็กเนิร์ดแต่ไม่ได้เก่งจริงอ่ะ
ใช่ พวกนี้มันคือออกไม่อยู่ในโลกความเป็นจริง
อืม
คือเขาจะมองพวกที่แบบด็อกเตอร์นี่คือมึงอยู่ในมีแต่หัวการหนังสือหนังสือมีแต่การศึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริง ผมบอกวินาทีนั้นกูลาออกจากการเรียนด็อกเตอร์ผมเรียนไปได้ครึ่งเทอม เทอมหนึ่งแล้วก็บอกโอเคผมได้งานแล้วผมไปทำงาน
อาจารย์ขามีคำถามที่ดีมากจากคุณณัฐชานรดีว่าแล้วต่อไปอ่ะ
อืม
ต้องส่งให้ลูกเรียนอะไรคะครู
อืมใช่เป็นคำถามที่ดีมาก
นี่เป็นคำถามที่ ตบมือให้คุณณัฐชาค่ะ
<laughs>
อ่ะ
โอเคจะให้ผมตอบไหม
ตอบสิ
โอเควันก่อนเพิ่งพูดเรื่องนี้
อืม
วันก่อนเพิ่งพูดเรื่องนี้บอกว่า ต่อไปนี้นะจ๊ะ มันจะไม่มี ข่าวดีและข่าวร้ายฟังดีๆไปพร้อมๆกันเลย
เลือกไม่ได้ต้องฟังทั้งสองข่าว
ใช่ อะไรที่ลูกควรจะเรียนตอนนี้ 90% มันจะไม่มีแล้วในอาชีพนั้น ในอีก5 ปีประมาณ10 ปีมันจะไม่มีอาชีพนั้นละ ไม่ว่าอะไรที่เลือกมาเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์หรอกเลือกอะไรไปก็ช่างเหมือนกัน <laughs> เข้าใจป่ะคิดแค่นี้ก่อนเบสิกคิดแค่นี้ก่อนเรียนอะไรก็เหมือนกันอ่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนอะไร เรียนทักษะ ที่มันเป็นอมตะใช้ได้ตลอดเวลา
แต่ว่ายกเว้นนะอาจารย์จะพูดเสมอว่าอย่างวิชาเฉพาะทางอันนี้ไม่นับนะอย่างเช่นหมอแพทย์ผ่าตัด
อืมใช่ใช่ ใช่ อันนี้ก็ยังไงก็ต้องมีงาน
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้อย่างนี้เขาต้องเรียนแน่นอนยิ่งเรียนแต่สุดท้ายเขาเรียนมา
จริงๆหลายอย่างก็จะถูกแทนด้วยหุ่นยนต์แล้วนะขนาด surgery ศัลยกรรมอะไรก็ยังถูกแทนด้วยหุ่นยนต์
ใช่เนี่ย in the future น่ากลัวมาก
ใช่
จริง
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ย key คือคำนี้ key คือคำนี้ไม่ใช่เป็นสาขาวิชาละไม่ใช่เป็นสาขาวิชาละ key คือคำนี้ ทักษะที่เป็นอมตะ ทักษะเอ้ยอันนี้หัวข้อดีว่ะ
เออ
ทักษะที่เป็นอมตะ
จดทักษะที่เป็นอมตะ
โอ้ มีอะไรบ้างทักษะอมตะที่หุ่นยนต์แม่งแย่งกูไม่ได้แน่นอน
อืม
หุ่นยนต์ไม่ที่มันแย่งกูไม่ได้แน่นอนคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะยกตัวอย่างถ้าอย่างนี้เป็นหมอในอนาคตก็จะมี
อืม
หุ่นยนต์มี robot มาแทนที่
อ๋อ มีค่ะพี่อ่านมาแล้วเออ
แน่นอนใช่ลุงก็ไปดูมาแล้วที่ดูไบ การแพทย์
เออ
เขาฉายดู10 ปีข้างหน้าแต่พออาจารย์พูดว่าทักษะที่เป็นอมตะซึ่งจริงๆอาจารย์สอนเรื่องนี้ด้วยนะ
อืม อืม
คือแทนที่คุณจะเป็นหมอที่จะต้องมาผ่าตัดหรืออะไรคุณจะต้องเป็นหมอที่ เป็นเฮดของหมออีกทีหนึ่งคุณต้องมีวิชาบริหารคนเปล่าวะ
อืม
ถูกไหมจริงๆอาจารย์สอนเรื่องเกี่ยวกับบริหารคนอะไรไว้เต็มไปหมดเลยอะ
พี่บอกสมอแล้วบริหารไม่แต่บริหารคนมันเป็นอาชีพของคนลูกจ้าง
ค่ะ
เพราะเราจ้างเขามาบริหาร ไอคนที่
ไม่ที่อาจารย์สอน
ตัวจริงจริงๆคือเซตระบบคือเซตระบบธุรกิจขึ้นมา แล้วให้มันรันผลิตเงินให้
แต่มีคลาสหนึ่งที่ครูประทับใจมากที่อาจารย์สอนเรื่อง นายคนอะ
อ่าใช่ใช่ใช่นายแห่งคน
ใช
คนไม่ค่อย่รู้คอร์สนี้คอร์สนี้ดีมากเลย
ใช่ดีมากเลย
อืม
เอาจริงๆยังไงก็ตามเนี่ยคุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจหรือต้องมีทีมงานหรือต้องมีลูกน้อง
ใช่ใช่ อืมอืม
ถูกไหมมีคอร์สหนึ่งคอร์สนี้อาจารย์บัณฑิตแทบจะไม่เคยพูดถึงเลยนะ
ใช่
เป็นไม่เคยได้ยินถูกไหมคอร์สนี้น่ากลัวมาก
อืม
น่ากลัวมากหมายความว่าห้ามให้ลูกน้องมาเรียน <laughs>
<laughs>
คอร์สนี้ที่อาจารย์สอนอาจารย์บอกว่าเอาลูกน้องไปข้างนอกให้หมดก่อน
ใช่ใช่ใช่ตอนสอนนี่คือไม่ให้ลูกน้องผมมาเรียนมาอยู่เลยนะตอนสอนผมคือมันเป็นคอร์สผู้นำแต่ผู้นำสำหรับไม่ใช่ผู้นำในเป็นลูกจ้างในองค์กรนะที่เมื่อกี้ที่พูดมาแยกออกแยกออกเป็นผู้นำของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่
เจ้าของธุรกิจเอง
ใช
เพราะว่าเจ้าของธุรกิจเองต้องจำไว้ว่าคุณไม่ได้ลูกน้องจะไม่มีทางคิดเหมือนคุณ
่
ไม่ต้องไปนั่งพูดแบบว่าอ้าวรักองค์กรสิรักวัฒนธรรมองค์กรไม่ต้องไปพูดเขาไม่มีทางคิดเหมือนนั้น
ใครตอนนี้นะที่คุณแบบว่าเป็นหัวหน้าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณน่ะ
อืม
แล้วคุณกำลังปวดหัวเรื่องการจัดการคนไม่ได้หรือคุณรู้สึกว่าทำไมวะกูไม่เข้าใจลูกน้องหรือไม่เข้าใจคนที่มาทำงานกูทำไมไม่คิดเหมือนฉันทำไมไม่รักองค์กรทำไมไม่ทำเพื่อ หรืออะไรใดๆก็ตามถ้าคุณสงสัยอยู่นะมีคอร์สหนึ่งที่น่ากลัวมาก
อืม อืม
ห้ามให้ลูกน้องมาเรียน <laughs> ห้ามให้ลูกน้องมาฟังห้ามให้ลูกน้องมาได้ยินนะคะอันนี้คืออาจารย์สอนเรื่อง นายแห่งคน
ใช่
Master of People
อืม
นายแห่งคน
รู้ความจำแม่นเว้ย
คอร์สนั้นมาช่วยสอนด้วย
คอร์ อืมแล้วคอร์สอันดีมาก
ดีมากดีมากครูพูดเลยว่า
อืม
ผู้ประกอบการรุ่นใหม่
เนี่ยเอามาเลย
ถ้าคุณอยากจะซื้อเวลานะ
อืม
ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทั้งหมด
ยื่นมาเลย
ถ้าคุณอยากจะซื้อเวลาคุณไม่อยากจะเอาชีวิตคุณแม่งไปเหนื่อยกับการบริหารคนหรือคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงเราต้องจัดการยังไงเอ๊ะหรือว่าเป็นอย่างนั้นหรือยุ่งวุ่นวายกับการเซตทีม sales set ทีม marketing โอ๊ยอะไรอย่างนี้
อืมใช่ใช่ ใช่
แล้วคุณอยากจะหลุดออกจากไอ้วงจรอุบาทอันนั้น
ใช่
คอร์สนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
นี่
Master of People
Master of People ครูบอกเลยคอร์สนี้ครูมาช่วยอาจารย์บัณฑิตสอนด้วยคือโคตรดีคือดีมากอันนี้คือ
อืม
top secret ของ ของเรื่องคน
อืม
อาจารย์บัณฑิตไม่ค่อยพูดถึงคอร์สนี้แต่เผื่อใครก็ตามนะที่บริหารคนเยอะๆที่มีแบบลูกจ้างลูกน้องเยอะๆ the best
อืม เอางี้ดีกว่าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจนะแล้วมีลูกน้องต้องเรียนจบไม่ต้องเถียง
เป็นความจริงที่หาฟังที่ไหนไม่ได้
จริง
ไม่มีใครเขาอยากจะพูดอันนี้กับคุณตรงๆ เข้าใจป่ะ
ไม่แล้วถ้าเขาคิดไม่เที่ยงก็เขาก็เป็นเหมือนกับลูกน้อง
อย่างเช่นอาจารย์ฟันธงขาดเลยเรื่อง อย่าทำธุรกิจกับพี่น้อง
อืม
โอ้ โหตายไม่อยากจะบอกว่าน้องมันมีรายละเอียดเยอะมากที่แบบ
เออมันจะมีคนเริ่มปวดหัวตามมาเยอะ
ใช่แล้วมีอะไรอีกเยอะมากที่เป็น top secret ที่เป็นข้อต้องห้ามในที่ทำงาน
อืม
โอ้โห จริงแล้วถ้ารู้ก่อนก็คือแม่งตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอ่ะ
โคตรคุ้มอ่ะ ใช่
คุณจะไม่ต้องมีวันพบพานเจอปัญหาใดๆเหมือนออฟฟิศจะเป็นสวรรค์ของคุณเลย
อืม
ที่ทำงานของคุณจะเป็นสวรรค์ของคุณเลยถ้าคุณรู้เรื่องนี้ Master People นายแห่งคน
อืม อืม
มันมีแบบ secret หรือความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับการคุมคนแบบเนี้ย
อืม
เข้าใจเปล่า
ทีมงานบอกมาแล้วราคาเต็ม
ราคาเต็ม 39,000 เฮ้ยตอนนั้นที่เราสอนเราเปิดคอร์สนี้มันแพงกว่านี้ไม่ใช่หรอ
มันเข้ามาเรียน60,000
50,000 59,000ตัวนั้นถ้าจำได้เนาะ
อืม โอเค
โอเคนะคะวันนี้ครูลุงให้ราคาพิเศษนะเขาเขียนมาว่าคอร์สนี้ 39,000
อืม
เขาเขียนมาว่าคอร์สนี้ 39,000 ใครอยากได้ราคาดีๆพิมพ์โคตรดี <laughs> ใครอยากได้ราคาดีๆพิมพ์ดีๆหรือพิมพ์โคตรดี
อืม
เดี๋ยวจะจัดราคาดีๆให้เลยนะ
วันนี้มานะ เอาวันนี้ผมสอนถามลุงอะบอกว่าลุงวันนี้มาเนี่ย มันต้องมีคนเนี่ยที่อยากเป็นแบบลุง ผมก็เลยบอกว่าวันนี้นะครับในไลฟ์เนี้ยให้ลุงจัดให้เลยดีกว่าว่า คอร์สไหนที่มันสำคัญ
ได
นะมันจะมีแบบ
้
ให้ลุงแนะนำให้อะเพราะลุงเรียนกับผมแทบจะทุกคอร์สแทบจะแล้วก็แทบจะทุกหนังสือเสียงแล้วก็ให้
จริง
ลุงแนะนำเขาบางคนก็งงไงว่าเอ๊ะ
คุณเกียรติแก้วบอกว่าชอบจังที่อาจารย์สอนว่าอย่าทำธุรกิจกับพี่น้อง
อืม
อันนั้นแค่เสี้ยวเดียวลูกยังมีอีกเยอะมากที่แบบแม่งแบบเป็นข้อต้องห้ามที่แบบ
ใช่
แล้วคนที่มาเรียนนะช็อกซีนีมาเพราะไอ้ข้อต้องห้ามที่
ใช่
list มาในคลาสนี้เขาเป็นหมดเลย
ใช่ บางคนร้องไห้เลยอ่ะบางคนมาที่มาเรียนคอร์สเนี้ย
ใช่ ความเจ็บคืออะไรวะความเจ็บคือพออาจารย์พูดแต่ละข้อ ที่นั่งอยู่คือคันแสบ ตัวยิบยิบ
<laughs>
ช็อกแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบ ก็คือร้องออกมาเลยอ่ะเพราะว่ากำลังเผชิญกับไอ้ตรงนั้นอยู่พอดีเลย
อืม ใช่ใช่ลูกน้องพอ
แล้วคือเขาก็พูดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่มีใครสอนนะก็ในโรงเรียนไม่สอน
ใช่
ก็ในโรงเรียนไม่มีสอน
ไม่ละ ถึงมาเรียน MBA ก็ไม่ได้สอนนะพวกเนี้ย
ใช่
ไม่เขาไม่มีทางพูดนะเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่ามันเขาไม่เคยผ่านการเป็นเจ้าของกิจการมาแล้วเขาไม่รู้หลักคิดที่มันเที่ยงนะสิ่งที่ผมสอนคือหลักคิดที่มันเที่ยงเป็นสิ่งที่ผม
จริง จริง
นอกจากประสบคือผมคุณเก็ตเปล่าผมเป็นผู้นำฝรั่งมา20กี่ปีวะตั้งแต่อายุ18อ่ะตอนนี้อายุ15กูไม่รู้ว่ามันถอยไปได้
ค่ะ <laughs>
<laughs> อายุ18ตอนนี้50อ่ะก็30กว่าปีอ่ะ30กว่าปีเป็นผู้นำฝรั่งมามีลูกน้องกี่คนอ่ะเจอคนมาไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แล้วทำให้ผมรู้ว่าอ๋อวิธีการคิดของลูกน้องมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเรา คือครับลูกน้องเหมือนฉลามเห็นเลือดอะถ้าฉลามเห็นเลือดเมื่อไหร่คือเขากินเราเลยคือเขาแต่ว่าถ้าเกิดเราโชว์ ลูกน้องเขาต้องการความเป็นผู้นำจริงๆแล้ว
ฉลามเห็นเลือดอธิบายให้ฟังสั้นๆ
อืม
อย่างเช่นเวลาคุณจะไปคุมคนเนี่ย
อืม
แค่ว่าเวลาคุณคุยกับเขาตาที่คุณมองเขาอะ แค่แบบพลังคุณอยู่ under เขาอะ
อืม
หรือแค่คุณกลัวลูกน้องจะลาออก
ใช่ใช่
เกรงใจลูกน้องชีวิตนี้ถ้าไม่มีลูกน้องคนนี้
เงาะ เงาะ
ธุรกิจกูแบบไปไม่รอด จบมันจบตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
ใช่ ใช่ฉลามเห็นเลือดละเสร็จละ
เก็ตยังโอ้โหไลฟ์นี้คือแบบ
อืม <laughs>
ไลฟ์นี้คือแบบ
สบายกูทำงานสบาย
ไม่ใช่ไม่นอกจากสบายคือแบบโคตรแพงเนื้อหาแบบ
<laughs> จริงจริง
ทรงคุณค่า
อืม
ลูกศิษย์พิมพ์คำว่าทรงคุณค่าหนูไม่ให้พิมพ์คำว่าแพงแล้วต่อไปนี้
ใช่เพราะมัน
ลุงไม่ให้พิมพ์แล้ว ลุงให้พิมพ์คำว่าคุณค่า
คนมาไม่คนมาอ่านทีหลัง
ทรงคุณค่าโคตรคุณค่าให้พิมพ์คำนี้
เออ
เพราะว่าสมองเวลาพูดว่าแพงมันต่อต้าน
ใช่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 
แต่พอเวลาพูดว่าโคตรคุณค่าทรงคุณค่าสมองมันเก็บข้อมูลเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อวานลุงเพิ่งเปิดตัวไปว่า <laughs> เปิดตัวว่าให้พิมพ์คำว่าคุณค่าเนี่ยหลายคนพิมพ์มาเลยทรงคุณค่าคุณค่า
เอออืม
มณิดานะคะคุณมณิดาบอกถ้าเรียนคงน้ำตาตกในคงโดนหลายดอก ใช่ไหมคะงั้นก็รีบลงเรียนซะเอาให้มันเจ็บแต่จบค่ะ
<laughs> อืม
<laughs> คุณหมอนกหรือเปล่าวะเนี่ยลูกศิษย์ฉันเปล่าเนี่ยคุณหมอนกมานิดาจริงๆด้วยนะคะถ้าเรียนคงน้ำตาตกโดนหลายดอกเพราะฉะนั้นเอาให้มันเจ็บแต่จบค่ะคุณหมอ
พี่ อืม ใช่ แล้วการเป็น partner อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอลล่าเลิกไอ้ทำลิปสติกของเขาเพราะ
โอ้ย
partner มี partner เยอะจะตัดสินใจทีโอ้โหทุกเรื่องต้องไปปรึกษา5คนคุณเคยเป็นบ้างธุรกิจของคุณอ่ะผมบอกได้เลยนะโคตรคุ้มอ่ะวันนี้ให้ราคาพิเศษไป ใครที่เรียนใครที่มีเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเล็กใหญ่ต้องเรียน
ต้องเรียน วันนี้ถือว่ามาช่วยกันเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพราะถ้าคุณเบาใจเรื่องนี้ได้คุณเอาเวลาไปคิดหาเงินเรื่องเซลล์เรื่องขายเรื่องทำ
อืม ใช่
marketing เรื่องทำการตลาดเรื่องคนคุณอย่าไปยุ่ง
ใช่
คุณต้องรู้ไปเลยตั้งแต่ตอนแรกจบทุกธุรกิจเอานะเอาเจ็บแต่จบเอาราคาเจ็บแต่จบไหม
อืม อืม
ให้ราคาวันนี้วันเดียวนะถ้าลงวันอื่นแล้วมาดูไลฟ์ย้อนหลังก็ไม่ให้ยิง
อืมอืม
เพราะว่าครูจะให้ราคาที่ peak มากแล้วเป็นราคาที่เจ็บแต่จบโอเคเปล่าราคาเต็มของคอร์สนี้นะคะทีมงานจำดิเขียนมา
อืม
39,000 วันนี้ครูให้ราคา หั่นครึ่งเลยค่ะ
อืม
15,900 บาท
อืมราคาดีมาก
โอ้โหราคาก็ดี
ดีราคาดีมากเลยม
แอบัมองอาจารย์บัณฑิตก่อนอาจารย์โอเคป่าวะ
นถูกมากเลย พี่ชิวๆมากราคาไหนก็แล้วแต่
อาจารย์น่ารักมากนะคะ
<laughs>
หนึ่งครูให้ไปเลยจริงๆเนี่ยโชว์ให้คุณดูเลยพี่ต้าเขียนมา 39,000 เนี่ย
อืม
39,000 ครูให้ไปเลยค่ะวันนี้
อืม
15,900 บาท
อืม วันนี้เท่านั้นนะผม
วันนี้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 
ใครเป็นเจ้าของกิจการไปลงซะผมไม่แล้วถ้าคุณไม่ชอบผมการันตีอย่างนี้อีกทีหนึ่งการันตี
อุ้ย
<laughs> การันตีของบัณฑิตนะครับคอร์สนี้ ถ้าคุณเรียนแล้วคุณไม่ได้ตื่นรู้หรือว่าโอ้โหไม่ข้อมูลไม่เห็นได้เรื่องกูรู้หมดแล้วหรือไม่ดีเลยไม่เห็นด้วยเลยไม่ชอบ ภายใน1ปีนะไม่ใช่1เดือนนะ1ปี คุณมาเอาเงินคืนได้ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ